ตัดให้นายกไม่ครบด้วยนะไอสัตว์
เอาตั้งแต่ story ที่แล้วมาแจ้งอ่ะ
มันตัดแค่ตอนผมพูดนะบิลลี่มึงโดนแดงใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับพี่
เจตนามันแจ้งเราไปแล้วแค่นั้นแหละจบ
มันคือมันพูดเอาหรอ
ตบหัวแล้วรูปหลังอ่ะ มานี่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 กูเล่าอะไรให้ฟังไอ้เขือ กูรู้แล้วมันไปแจ้งเว้ยมันไปแจ้งว่าเรื่องกูพูดคำว่า ไอ้ที่กูบอกมันบอกว่ามึงอยากไปตามไอ้เปียกเหรอที่โดนใบอ่ะ มันเอาคำนั้นไปแจ้งแล้วแม่งตัดให้นายกไม่ครบด้วยนะไอ้สัตว์
แล้วพี่ไม่โดนใช่ป่ะสรุป
โดเนี่ยกูเอาหลักฐานไปให้เขาดูอยู่เนี่ยกูบอกโดไปแล้ว กูเอาหลักฐานให้โดไปดูบอกว่าเนี่ย ดูนาทีนี้ คือไอ้หลุยมันอุ้มศพมาอุ้มไอ้โปเลียมาแต่ไอ้โปเลียมันมีมันอนุญาตให้ไอ้โปเลียพูด พอมาเทศศพกับพี่กังหันลม
แต่พี่ไม่ได้ให้มันพูด
มันอยู่ในมือพี่แล้วนะ
แล้วพี่พูดยังว่าไม่ให้มันพูด
บอกไปแล้ว แล้วทีเนี้ยมันตะโกนเลยว่าไอ้ตำรวจช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับคือไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย คือพี่อ่ะยังไม่ได้บอกก่อนว่ากูไม่ได้ให้มึงพูดนะหลังจากที่มันตะโกนไปแล้วนะ หลังจากที่มันตะโกนคำว่าตำรวจช่วยด้วยครับตำรวจ อย่างนั้นอ่ะพอแค่แป๊บเดียวพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้ให้มึงพูดนะ มันก็เล้ามันก็พูดจ๊อแจ๊แบบไปเรื่อยอ่ะ ยันแลนแดงอ่ะ กูลากมันยันแลนแดงอ่ะ ยันไปสนามบินล่างอ่ะมันก็ยังพูดไม่หยุดกูเลยบอกมันว่า อย่างนั้นเดี๋ยวมึงไปตามไอ้เปียกนะ กูแจ้งใบมึงนะอย่างนั้นอ่ะ ใบแดงอ่ะเหมือนไอ้เปียกอ่ะมึงอยากไปตามเพื่อนมึงไหม
โอ้โหแต่พี่ต๊อดแต่มันเอาไอ้บิลลี่โดนใบแดงมันเอาตั้งแต่ story ที่แล้วมาแจ้งอ่ะ
ไอ้นั่นกูเดี๋ยวค่อยคุย แต่ไอ้เรื่องนี้กูเลย
ไม่ได้แล้วมันโดนไปแล้ว
ใครบิลลี่เหรอ
ใช่
ใครแจ้งอ่ะ
พวกมันนั่นแหละ
เองงั้นแสดงว่ามันเอาตั้งแต่ story แจ้งได้ว่าผมมีรูปเก่าๆที่มัน snipe กันเองอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้เอาปะ
ไอ้หลุยโดนนะมึงคิดดีๆนะ
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยส่งมาให้กูหน่อย
ได้พี่ได้แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ใน snipe กันหรือเปล่าได้พี่ได้
ถ้าผิดก็ผิดที่หลุยที่เป็นจุดเริ่มต้นและถ้าไอโปโลโดนคนในแก๊งเราก็ทำนะโดนกันหมดแน่หลาย
ก็ไอ้เหี้ยมันมาแจ้งผมเลยนะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันนะ
มันจะมีซื้อแต่ความหมายเดียวอ่ะ ว่ามีสองแง่สองงาม
แต่ควยมันรับได้นะเว้ย
ควยบับแต่ว่ายัดปากไงควยบานเดียวยัดปากว่าไอ้เหี้ย จากหำ
ควยยัดปากเอาหัวถูควยอะไรเงี้ย
นั่นละนั่นละนั่นละ ห้ามมันเป็นองคชาตแล้วอันนั้น
ไอ้เหี้ยละควยมันก็เป็นองคชาตแต่แรกแล้วเปล่าวะ
บอกคุยอ่ะ ซื้อความหมายแบบคุยกระบือก็ได้นะ
ใช่เหรอแรงควยกระบือเหรอ
ใช่คุยกระบือ
มันแปลว่าควายครับคุยอ่ะ
บอกอ่ะคุยยัดปากอ่ะมันซื้อในทางเดียว
พี่แลน
คุยบักคุย
ถ้าพี่อยู่วัดพี่น่าจะโดนใบแดงไป10 กว่ารอบแล้ว
เป็นยัง
เรียกควายเป็นควายเนี่ย
กูก็เรียกคุยคุยคุยซุ่มคุย
นั่น
เป็นยังไง
ใบแดงรอบที่10
บอกมันเป็นทีโร่ด้วยเว้ยน้อง
ใช่เหรอพี่
ใช่มันเป็นทีโร่ด้วย
พี่เขือพี่เขือ
พี่ดูโลผมอะโลแชง
ทำไมพวกมึงเล่นแบบไม่ safe กันเลยเว้ยเฮียกูบอกเลย
พี่ตอนผมส่งไปแล้วพี่ในส่วนตัว
เรื่องทำอะไรแบบ
พี่ตอด
นี่ครับนี่
พี่ตอด
เท่าไหร่ครับมา
ผมว่าพี่ก็ต้องใจร้ายมั่งนะพี่ไม่งั้นเขาจะเล่นแบบ
ใช่ใช่ใช่
คิดหน่อยพี่หาแจ้งที่สไนกันเองแก๊งที่โดนเยอะนะ
คนที่มันโดนนี่ละ เฮาถูกอะให้คนเบิ่งอะแบบหัวเมืองอะถูกกันถูกอะ <laughs> ชอบพูดกันจัง
เลขอะไรนะครับ
โอ้ย
ตอนมึงงอมไปละ
ทำไม พี่อยากแต่งตัวแบบมึงอ่ะพากูไปดิมาเรียน
กูคือแชงพูดกูคือ
แจ้งตัวมาได้แล้วน้องไปดิไปดิไปดิ
พี่เขือพี่เขือพี่เขือ
เอาตีผ้า
แล้วรถประมูลพี่รถประมูลพี่จะถือใช่ไหม
เออ
ผมเอาพี่เอาเทล่าไหมผมใช้ได้ปะผมไม่มีรถใช้
มึงสิถือยังเครือให้น้องๆไว้งานร้านเนี่ยฝากรถประมูลนะ
อ่ะกูก็อยู่
ส่งทางไหนส่งทางไหน
ส่งอะไรพี่
ส่งผมส่งไปในแชทส่วนตัวพี่แชทส่วนตัวแชทส่วนตัว
ไม่ขึ้นอ่ะ ปวดหัวผมยังปวดหัวเลย
ส่งข้อความเลยพี่ ส่งมาแล้ว
อ๋อแล้วอย่าเปิดแจ้งเลยแล้ว
เที่ยววิ่ง450
แล้วที่กูโดน 5M นี่คืออะไรอ่ะ
รถมาติดถนนรถมาติด
ไม่รถ
แรงขึ้นมาแรงขึ้นมา
รถมันไหลซ้าย
เออมึงแรงขึ้นมา
พี่มึงรถคันใหม่วิ่ง450
คันนี้วิ่ง450อ่ะ
ต้นมันช้าพี่มึงต้นมันอืด
โห
พี่ตอนพี่บอกหน่อยทำไมพี่ทำอะไรอยู่ตอนนี้ อย่าให้เป็นแบบที่แชทผมบอกนะ
คืออะไรมันพูดไปเรื่อยแชทอ่ะ
พี่ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยผมเมื่อกี้ผม
ไม่พี่ส่งหลักฐานไม่พี่ไปส่งหลักฐานเรื่องไอ้นี้ที่พี่บอกคือมันบอกว่า มันไปตัดแค่มันบอกว่าไอโปเลียมันไปตัดแค่ไอที่พี่บอกว่ามึงโดนใบแดงตามไอเปียกนะ
อ๋อ
ไอเฮียเอาไปตัด ไปส่งนายกเฉยเลยไปบอกว่าพี่ไปเหมือนแบบพี่ไปบัฟอ่ะ
พี่กำลังแย้งอยู่ถูกไหม
ใช่
ไม่ได้ไปแจ้งอะไรเพิ่มโอเคงั้นพี่ทำเลยเพราะเมื่อกี้ผมไปคุยกับตั้มมาคือผมไม่อยากเสียใครไปฝั่งเราอ่ะฝั่งเรามัน
ไม่ต้องห่วง
พูดตรงไปเหลืองมัน 30 คนมาก่อนแล้วอ่ะ
น้องเลิฟ
ใช่กูโดนปรับ 5M โดนใบส้ม
ใบแดงไปแล้วนะ
กูจะไปแย้งของกูก่อน 5M
บอกว่าไอ้บิลลี่โดนใบแดง
มาแล้วเนี่ยบิลลี่อยู่นี่ายกมาโดนนายกลงหัวมาบอกเลย
น
มันเอา story
โดนพี่
เขาลงหัวมาบอกเลย
ทีแรกที่คุยใช่ไหมเขาจะเอาหลักฐานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
รถแก๊งเบลเลอร์ของ
ผมก็ไม่มีแล้ว
แล้วตอนนั้นเองอยู่ในเมือง
ของบิลลี่อยู่
ไม่ได้อยู่พี่
แล้วนายกเช็คไม่ได้เหรอถ้าไม่อยู่ในเมืองนายกเช็คได้ดิ
ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันอะ
นี่ไง
บักมี่ดูใบบอยนี่ใครวะ
ที่เข้ามาดูอ่ะ
มันอยู่ ไอคนชื่อบักมี่นี่อยู่แก๊งอะไร
ก็มันนี่ไง
สู้สู้นะพี่
ใช่ป่ะที่มึงส่งมาให้กูดูถูกป่ะ
ใช่แต่มัน
ไอ้บิลลี่มึงลองคุยดีๆก่อนถ้ามึงไม่อยู่ในเมือง
ไปคุยดีมึงรักษาสิทธิ์ตัวเองให้มันเยอะๆเว้ยมึงก็พูดไปเลยผมไม่อยู่ในเมืองไปเช็คหรอกเช็คอะไรได้เลย
เช็คได้หมดเลยมึงบอกเขาเลยว่าเช็คได้หมดเลย
เสียไม่ได้ไม่ใช่
พี่พาน้องมันไปคุยดีกว่าทั้งนั้นอ่ะเพราะว่า
มันไม่แฟร์กับมึงเลยเว้ย
ผมบอกเขาแล้วเว้ยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เขาบอกว่าต้องมีหลักฐานมากกว่านี้เขาพูดอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าพี่โดนเล่นเราเป็นคนเล่นแต่ว่าเขามีหลอกเราเป็นคนเล่น
นั่นแหละก็เขาบอกว่าพี่โดนนั่นแหละลองไปคุยดิลองไปคุยดิ
มึงบอกเขาลงนี่เลยงั้น
ให้เขามาลงตรงนี้ก็ได้ลอง
ลงนี้เลย
ให้ฝึกไปขโมยรถใครมา
ไอ้เหี้ยมัน
ลูกชุบลูกชิ้น
มึงเป็นผู้เล่นอ่ะมึงจะเอาหลักฐานจากไหนอ่ะไอ้เหี้ยแต่เขาเป็นนายกเขามีหลอกเว้ย
อะไรวะพี่มีอะไรกันครับ
ฝึกโดนใบแดง
เอาดีๆสาระ
ทำไมรอบนี้กูพยายาม save ตลอด save ทุกอย่างทำไมแม่งเป็น story ที่โดนไปเยอะสุดวะ
ใช่ผมเข้าใจไอ้เรื่อง snipe อะไรกันนะผมไม่ได้อยากรับรู้เลยเว้ยมึงไปแจ้งอะไรกันก็มึงไปเคลียร์ก่อนไอ้เนี้ยกูแค่จะมาแย้งของกูโดน 5M โดนใบส้ม
มึงเสียไพ่ 40M มึงไม่ว่าเสีย 5M มึงร้อนคิด
ไอ้เหี้ย
อย่างโง่
มาเกี่ยวอะไรกับน้องไอ้สุรเชษฐ์เป็นยาอ่อน ทุเรศไอ้ควยกูไปแจ้งมันเหรอ ไอ้เหี้ยอันนี้กูแย้งนายกครับ ไอ้ควย มึงรู้เรื่องหีแต่อะไรเบ้างเนี่ย เขาบอกให้กูส่งหลักฐานที่แย้งไปไอ้ควายสัตว์แต่จะโดไอ้เหี้ย มันโง่โดไม่รู้เรื่องหรอกครับ มันเป็นยาอ่อน
แต่ผมว่า
ก็มันโง่ไง
ยังไงก็ไม่น่าได้อยู่ดี
แย้งไว้ก่อนพี่แย้งไว้ก่อน
ไม่มึงรักษาสิทธิ์เว้ยถ้ามึงไม่ได้เข้าไม่ได้อยู่ในเมืองจริงมึงฟังกูนะถ้ามึงไม่ได้อยู่ในเมือง
ที่เฟกทำครั้งที่แล้วอ่ะ
แล้วแต่พี่
เปิดแล้วคันนี้แล้วประมูลเหรอเนี่ย
ใครเช็คหลอกจบเลย
ไม่ก็แค่ให้เขาแบบคนแจ้งอ่ะคนแจ้งเขาแจ้งมาตอนเวลาไหนอ่ะ
มันแคป
ไม่ใช่
ต้องรู้เวลาด้วยถ้าเขาไม่มีเวลาอันนี้ก็เป็นความผิดของเขา
ใช่ไม่
เงินไม่เป็นไรหรอกกูไม่อยากโดนใบ ไอ้เรื่องเงิน 5M มันขี้หมาเลย ถ้าแบบถ้ากูผิดแบบจริงๆอ่ะอย่างนั้นกูไม่ว่าเลยเว้ยไอ้เหี้ยอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ว่ากูส่งให้โดไปแล้วอะ มันตัดแค่ตอนผมพูดไง ถูกปะ ห่วยกูไม่ได้ให้มึงพูดนั่นน่ะไอ้เหี้ย ไม่คือนายกบอกว่าห้ามเอาเรื่องแบบ ที่โดนใบอะเอามาพูดแบบมาเป็นบัฟกันอะเข้าใจปะ เหมือนเรื่องข้างนอกอะ ไอ้เหี้ยกูก็บอกมันดีๆนะว่ากูไม่ได้ให้มึงพูดนะ กูก็แค่บอกเขาว่าอ่ะกูไม่ได้ให้มึงพูดนะมึงอยากไปตามเพื่อนมึงเหรอ มึงยังพูดไม่หยุดอ่ะ เฮ้ยเรื่องใบผมไม่ได้เอาใบอะไรมันหรอกครับผมอยากเอาใบผมออกแล้วเอาเงินคืน
เดโนเรือนไอ้เหี้ย
5M
เป็นยัง
เอาอย่างแรกเอาใบออกก่อนอะ
รออะไรอะพี่
แต่ทวิชื่อมันค้างบ่อยจริงอันเนี้ย
ไปดูแป๊บเดียวก็ค้างแล้วยิ่งมี VIP เห็นชัดหรอก
นี่รู้มาบอแว่
ทางที่ดีอย่าไปกด
ซื้อข้างบ่ข้างอ่ะ เกี่ยวอยู่ติว่าหันเจ้าของช่องบ่แก่งมัน
ดูก่อนนอน
ถูกอย่างหรือเปล่า
อะไรดูก่อนนอนอ่ะ
พี่พูดภาษากลางได้ไหมพี่
ชุบหน่อยเพื่อน
เอ้ยเอาเรื่องอื่นก่อนเอาเรื่องอื่นก่อนคือไอ้บิลลี่มึงโดนแดงใช่ไหมถูกไหม
ใช่ครับพี่ใช่
มึงจะไม่แย้งกับนายกจริงๆหรอถ้าแบบ
กูให้มึงแย้งแล้วกูบอกแล้ว
ลองแย้งก่อนพี่ลองแย้งก่อนเรามีโอกาสเรา
อย่างน้อยมึงให้นายกลงหัวมันเนี่ยมึงแล้วมึงคุยอ่ะถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงๆมึงก็ไม่ควรจะโดนนะ
ไม่เมื่อกี้ได้ยินบิลลี่คุยไม่ใช่หรอ บิลลี่แย้งไปแต่นายกบอกว่าอะไรนะ บิลลี่พี่บิลลี่
ให้เขาเช็ค
เขาจะเอาหลักฐานเพิ่ม
คุยแล้วบิลลี่ก็พูดไปแล้ว
มันต้องหลักฐานอะไรมันแค่ ดูเวลาฝั่งที่เขาแคปแล้วก็ไอ้นี่จบเลยนี่ timing ที่เราเข้าประเทศดูตรง log
ก็หลักฐาน
ตามจริงอะเมืองเราควรมีเวลาไว้เวลาแบบอยู่ขวามืออะบอกเวลา สมมุติว่ามึงออกใช่ป่ะแล้วมึงเข้ามาดูเวลาไหนมันจะได้ดูไว้ว่าตรงกันหรือเปล่า สมมุติว่าเวลาอะ ตี 1:33แล้วมึงเข้ามาตี 1:32เนี่ย แสดงว่าอย่างนั้นมึง snipe
มันทำได้นะพี่มันทำได้นะให้แบบตรงตัวที่เรากด N พูดแล้วมันขึ้นสีเนี่ยพี่มีเวลา
กูก็บอกแล้วไงมันต้องมีเวลาถ้าสมมติว่าเวลาขวามือ ของเมืองเราอะของเมืองเราที่มันเดินอยู่ปัจจุบันเนี่ยอะเป็นตี 2แล้วกันตี 2:05 แต่มึงมาดูตอนตี 2:10อย่างเงี้ยมึงก็ไปแย้งดิแต่ที่จริงกูบอกแล้วว่าห้ามเข้าไปดูเลยเว้ย ใครก็ช่างคือ
อยู่อ่ะ
ใช่มึงไม่ต้องไปยุ่งกับแบบอันนี้เลยอ่ะ มันพลาดมามันไม่คุ้มไอ้เหี้ยแล้วเราแบบมาโดนล้อแบบไอ้เหี้ย snipe
เราเป็นคนที่ชอบโดนจับผิดอยู่เรื่อยๆเว้ย
ปวดหัวเลย
ว่าต้องอันนี้ต้องบอกตัวแก๊งมันเองเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มาบอกเรา
ต่อให้เรา แบบมึงดูจริงหรือดูไม่จริงอ่ะมึงมีหลักฐานสุดท้าย
สรุปเราก็คือทุกเรื่องที่มันทำเราก็คือจะปล่อยถูกปะกูจะได้ไม่ต้องสนใจอะไร
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยคนนึง
2 เดือนที่อะไรไม่ถึงเดือนดี
มันจะเข้าไปตัวนึงนะในคุกอ่ะ
เข้าไปอะไรเข้าไปเข้าไป
อันนี้พี่ถามแบบตรงๆเลยนะ
ไม่เล่นเหรอแต่งตัวเหมือนกันอีก
ตบหนึ่งได้ปะ
อันนี้ต้องปิดเสียงกันบ่นี่
ต้องหรอก พูดไปเลย
กูว่าน่าจะโดนเหมือนกันเบาลูก
กูน่าจะโดนเรื่องผ่ารถ เยลวิชั่นไม่มีทะเบียนกูจะรู้ไหมเนี่ยว่าคันไหนรถกู
กูน่าจะโดน
ไม่เมื่อกี้ที่กูคุยกับตั้มกับพี่เกตไปอ่ะคือเขาไม่ได้อะไรเพิ่มแต่เดี๋ยวตั้มต้องไปคุยกับน้องก่อนว่าเรื่องที่มันจะแจ้งพวกมึงยันพาวรถอะเรื่องพาวรถเรื่องอีโม2อะไรก็ไม่รู้
ไอ้ที่บอกว่าไม่ได้อะไรเพิ่มเนี่ยคือน้องเราโดนใบแดงไปแล้วนะ
ใครโดน
กำลังไปคุยอยู่ว่าเรื่องที่นายกเขายังไม่เคลียร์ให้ให้มันยกเลิกได้ไหม
คือเจตนามันแจ้งไปแล้วเว้ยคือเจตนามันแจ้งเราไปแล้วแค่นั้นแหละจบ
คือมันพูดเอาหรอ
ตบหัวแล้วรูปหลังอะแค่นั้นเอง
ใช่
แต่ว่า
จริงครับตบหัวแล้ว
ข้างในแป๊บเดียว
พี่หมึก แล้วอย่างกรณีรถวิชั่นพาวอ่ะคือรถไม่มีทะเบียนแล้วมันเหมือนกับทั้งเมืองอ่ะสีดำเนี้ยผมจะรู้ไหมว่าอันเนี้ยรถผมนะห้ามพาว คืออันนี้ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย
นั่นดิอันนี้
ผมไม่คือมันสีดำแล้วมันเหมือนกันทั้งเมืองอ่ะ อันนี้ผมจะรู้ไหมเนี่ยว่ารถผม
ทะเบียนด้วยมันไม่เห็นทะเบียน
ใช่อันนี้แล้วผมจะรู้ตัวไหม
อันนี้ต้องแย้งไปอันนี้ต้องแย้ง
ใช่ผมคือผมไม่รู้เว้ยงั้นไม่งั้นผมไม่พาวหรอกเว้ย
อันนี้ต้องแย้งไป
เซ็งชิบหายเลยกูแม่งแบบอย่างเซ็งเลย
SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกกูทำมี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์ ทำให้เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตทั้งนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่